รถยนต์ไฟฟ้าสำหรับส่งของชุดแรกที่ผลิตโดยบริษัทจีนในเมืองหลิวโจว มณฑลกวางสี ถูกส่งมอบให้กับลูกค้าญี่ปุ่น พิธีส่งมอบรถยนต์จัดขึ้นที่เมืองหลิวโจว เพื่อฉลองการส่งมอบรถส่งของ G ศูนย์ ห้า ศูนย์ ที่ผลิตโดยบริษัท Liuzhou Wuling Automobile Industry จำกัด ให้กับบริษัท เอ เอส เอฟ จำกัดของญี่ปุ่น การผลิตรถส่งของไฟฟ้ามาจากความร่วมมือระหว่างจีนและญี่ปุ่นโดยบริษัท เอ เอส เอฟ เป็นผู้วิจัยและพัฒนา ขณะที่บริษัท Liuzhou Wuling Automobile Industry จำกัด เป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า
まずあの今回の
ผู้บริหารบริษัท
あの食ドッグについては、
เอเอสเอฟ ระบุว่า
日本の
รถส่งของไฟฟ้าชุดแรกจะส่งมอบให้กับบริษัทขนส่งยักษ์ใหญ่
大手物流業者とドラッグストア、大手ドラッグストアにまず販売をして、
และบริษัทด้านเวชสำอางรายใหญ่ของญี่ปุ่น
そこから
และในอนาคตจะขยายตลาดไปยังอุตสาหกรรมอื่นๆต่อไป
あのいろんなあの業種に対して販売を拡大していくことに。
在我们全国
ขณะที่รองผู้จัดการทั่วไปของบริษัทหลิวโจววูหลิงออโตโมบิลอินดัสทรีบอกว่า
也是第一次把这个呃符合日日标和欧标的产品输出到这个日本，安全碰撞、碰撞保护、
ในประเทศจีนบริษัทเป็นเจ้าแรกที่ส่งออกรถยนต์สำหรับส่งของที่ได้มาตรฐานญี่ปุ่นและยุโรปไปยังญี่ปุ่น
自动刹车，呃这些高新技术的应用，充分体现我们国家在这个汽车行业迅速发展突破能力。
มีเทคโนโลยีขั้นสูงในการผลิต โดยเฉพาะเทคโนโลยีด้านความปลอดภัย ระบบเบรกอัตโนมัติ ซึ่งเป็นสิ่งยืนยันว่าจีนมีการพัฒนาเทคโนโลยีสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ในเวลาอันรวดเร็ว